โอ้2 นิ้วอ่ะ สวัสดีรอบบ่ายพี่น้อง พาไปเบิ่งต่อนะครับ มากับพานภูมิเดี๋ยวเอาเรือ ลักเอาเรือเขาอยู่ตรงนี้ก่อนเราจะข้ามแม่น้ำไปนะครับ <laughs> อันนี้แม่น้ำเซินนะครับ ผมมาส่องกับพานภูมิเมื่อวานนี้มันมีต่อบินลงไปนั่นนะครับเนี่ยแต่อยู่คนละฝั่งเนาะเราจะต้องข้ามไปบึง ก็เลยจะต้องอาศัยลักเอาเรือเขาแถวนี้แหละครับไปนะครับ เพราะว่าเราบ่มีเรือเนาะ <laughs> เดี๋ยวลุ้นกันว่าเรือเราสิคว่ำบ่พี่น้องไปข้ามไปบึงต่อกัน คักตอนนี้ <laughs> ขึ้นเรือแล้วเลย
เอา ไปไหม
<laughs> วันนี้ผมกับสิพายไปเลย ลงเรือน้อยลำบักใหญ่ ไปคนเดียวกับผู้สาว
ดู
ไปไหมไปแม่โอ้โหเดี๋ยวพี่น้องพายเรือก่อน
ผมยันจังเลย มันเป็นครั้งแรกเลย
ดูพี่น้อง
โอ้ย
โอ้
ตายกูตาย โอ้ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
คือโอ้ยหัวโอ้ยไส้ไปจังซี่ล่ะ ไปขึ้นทางไหนเนี่ย
นี่เฮ้ยขึ้นต้นนี่นี่เนี่ย
โอ้บ่ขึ้นเรียบๆมันพูน
ฮะโอ้นี่ดวนผูกเรือได้เหรอ
เอา ทางไหน ตาย ว่าแล้วก็ โอ้ไปทางไหน
ตอนนี้พายเรือวนๆอยู่พี่น้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาเรือขึ้นฝั่งก่อนโอ้ข้ามฝั่งมาได้แล้วพี่น้อง
กับฟังนี่จริงๆ
จากฝั่งพุ่นนะครับเนี่ย ผมก็เป็นคนพายทั้งพายทั้งถ่าย ก็เลยสิบ่ได้นะครับ มัดแม่มัดตึงๆ ผมจะได้ขึ้นไปเดี๋ยว ขึ้นน้ำก่อนพี่น้องเอาก็เลยบ่ดึงเลย โอ้ลืมมีดลืมมีด โอ้ดีแล้วมีเรือ ขึ้นไปเลยไปเนี่ย
กิจกรรมทางไหนล่ะ
โอเค ได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวผูกเรือไว้ก่อน ผมเป็นตอนกลับมาเรือไปเลย
ดูกัน
มัดดีๆเลยนะเนียนเลย
ไม่ใช่หรอกวะ
ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งต่อกันเทิงนี้นะครับ ไปพี่น้อง มองดูก่อนต่อมันลงต้นเด้ มันเสียบฟาบฟาบฟาบลงมาทางนี้เนี่ย เบิ่งแต่ทางพูดนะเดี๋ยวต้องดูตัวก่อนเด้อครับ มันฝนที่ตกอยู่เนี่ยผม เรียบร้อยป่ะฮะ ถ้าอยู่ต่ำ เขาจะเมี้ยนเลยนะครับ โอ้เห็นตัวขึ้นมาแล้วพี่น้อง จากตรงพ้นว่ะ เดี๋ยวเห็นขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วจากทางนั้นนะครับ ดูอีกก่อน ช่องตัดนี่เด้อพี่น้อง ปิ๊บขึ้นมานี่นะครับ เดี๋ยว ไล่เบิ่งก่อนพี่น้อง อาจจะต้องใช้เวลาเดียวนะครับ จัดไป มาทางพี่มันหนานะที่เห็นดิ น่ะมันก็หนาตึบนะ
เอามานี่
ฮะ มืดขนาดพี่น้อง ออกมาจากนี่สั้นปะ หัวมุงมึงดู
เอ้ยอย่า
โอ้ ว้าย ว้ายสุกบ่เนี่ย
ไหวไอ้ดูต่อ
เบิ่งพี่น้อง คือบ่ออกเลย ฮะ โอ้หวานๆสมๆ เฮ้ยเดี๋ยวนะพามาเบิ่งตรงมือสิเห็นบ่ ซื้อได้
ลงซื้อนี่เนี่ย
มุนเข้าไปมันนั่นน่ะ
มึงเขาไหมสัน
พานผมบอกว่าขึ้นมาสื่อนี้ซะหน่อยพี่น้อง เลอะ บ่เห็นหังอยู่ โอ้ยมืดปานนี้เนาะเห็นได้ยังไงวะ เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนพี่น้อง เห็นจุดต่อมันลงแล้วพี่น้องแต่มันเป็นหวายเบิร์ดเลยเนี่ยอยู่ต่อหน้านี่ครับเนี่ยอยู่ใกล้ๆผมนี่ดิพานภูมิ เดี๋ยว ก้มเบิ่งก่อน คือบ่เห็น จับจับลงนี่แหละครับเนี่ย มันใกล้ๆเขานี่ดิ เห็นแล้วเตี้ย ฮะ โอ้ ทางเข้าสั้นวะ โอ้น้ำไหลปักมือเก็บเถอะวะ จากสีหางใหญ่ปันใดพี่น้อง เบิ่งก่อน เสทางเขาอยู่เส ทางเขาอยู่หุ่นแต่บ่เห็นทางไป เอาเข้าไป เอาไป ลุย ลุย ไปเอายุงอ่ะ
โอ้
เฮ้ย มันบ่ขึ้นจากนี่มันขึ้นจากทางไหนพุ่นอ่ะไป
นี่นะ
นั่น
อะไรนั่น
น้ำไหวไปพี่น้องถ่ายไปนี่สัวสิเห็นกะชั่วโมงหนึ่งพอดีเลยครับเบิ่งคอยไปพุ่นน่ะแล้วก็เอาน้ำเกาะหัวเจ้าของไปนำพุ่นน่ะ
สูงบ่ซะเด้
บ่สูงสุดมือยืดนี่แหละ เดี๋ยวพี่น้องทางอ่ะมันเข้าไปในนี้นะ นะลงมาแล้วนะฟ้าฟ้าหวังว่ากองจะเห็นนะครับ พูดทิ้งตัวลงมาแล้วอู้สวนกันวุ่นวันวุ่นวันอยู่นี่เลยนะครับ ยุงเด้อพี่น้องสวนกันนะ <laughs> เห็นแล้วที่ห้างอ่ะ
อยู่นี่เด้อเดี๋ยวจะไปเบิ่ง
เอา
ในโคกนั่น โอ้โห
ทิ้งตัวฟ้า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 เข้าไปอยู่ซื่อนี่แหละครับเนี่ยแต่บ่เห็นนะ
เลย
สงสัยได้ใส่ชุดพุ่นวะเนี่ยมาถางเข้าไปเบิ่งอ่ะ อยู่ในนี้แหละครับคัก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 พูดอะพูดอะพูดอะ เบ้ยหางใหญ่บนเนาะเดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้อง เห็นแล้วพี่น้องกลางจอนั่นเด้อนะมืดเทียววะ โอ้อยู่ในลึกขนาด ไปเอาชุดมาจกกันเบิ่งสิเป็นแบบใด <laughs> มีตัวซ้ำบ่ โอ้ เดี๋ยวค่อยเบิ่งหางชัดๆเด้อครับพี่น้อง มันมืดแหละมันอยู่ในพุ่มกลางหวายไหม ต้องใส่ชุดเข้าไปนะครับ ยุงกับสิหามผม ขึ้นทางฟ้าไปแล้วไปเอาชุดก่อน ใส่ชุดก่อนพี่น้อง
งู อันนี้
เอาไว้ทางไหนอันนั้นน่ะ
งู มันบ่ต้องบัดนี่ มันเป็นอันเดียวกันเบิดหรอก
โอ้ยฮอนเอา
ทุกคน ห้องแล้ว
อู้ บ่ได้ใส่โดน เหยียบน้ำไหวดีกว่า วิ่งจิบๆคาทางในแล้ววะ ฮอนฮอน
ขอจะให้มาเป็นแบบนั้น
พัดลมติดบ่เนาะ โอ้ รอด โอ้เหยียบน้ำไหวเท่เลยผม แป๊บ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 เลยว่ะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันทางในด้วยพี่น้องค่อนข้างจะมืดเด้ ก็หวังว่าจะ งามเนาะ <laughs> มาแล้วพี่น้อง <laughs> บ่ใหญ่บันไดครับแต่ก็จะเอาเนาะ มาถึงขั้นนี้แล้วเดี๋ยวถางเข้าไปก่อน โอ้ เป็นยัง แตกแล้วดิ
มาเลยครับมาเลย
โอ้ มีอย่างบุญอ่ะ ฮะ โอ้ปกปักปกปักเลย เริ่มเอาแล้วพี่น้อง มืดเด้อครับ
อันนี้คือคม
เมื่อยเท่าวะ โอ้ กว่าจะเข้าถึงรังได้ โอ้2 นิ้วอ่ะ โอ้หูใหญ่แล้วผมมีนางหมดเลย ฮะ บอกค่อยลุมผมบันไดเลยพี่น้อง
โอ้ โอ้
เดี๋ยวไว้เนาะ
เออ
เอาถุงมาแล้วจิ
ว่า อุ้มเลย
อุ้มมันนี่เหลือได้ยังไง
เอามาวางไว้ข้างล่างเหรอ
โอ้นางพญานี่ออกแล้วเนี่ย
เออคือแก่แท้
แก่ด้วยเนี่ย
เอามาต้องให้มา
โอ้มืดแท้วะ เดี๋ยวพี่น้องแกะเอาก่อน โอ้มันแก่แท้ผม
เออ
ดูดิ
แก่ว่ะ
เอาไปมัดไว้ ให้มันเห็ดไหม
อืม
ดูดิ
โอ้ห่างว่ะ เออฉีกเลย
เราจะเอา โบเบิดเด้อพี่น้อง
เอาแต่รอบข้างพอละ
ไม่มีแต่รอบข้างเอาแต่รอบข้าง เอาแต่รอบข้างนี่บ่มันมีแต่รอบข้าง เอาละนี่บ่เอาเนาะ
เอาเนี่ยรอบข้างเอาเลย
โอ้มันบ่งามน่ะ
งาม
เดี๋ยวไว้มันเฮ็ดหังเนาะ
ตอนนี้มันก็อยู่ เออ นี่ก็อยู่ ตรงตะกลางไว้ก็อยู่แล้ว
ผ่านภูมิบอกเด้อพี่น้องผมบอกให้
อยู่ครับอยู่ จากประสบการณ์
เดี๋ยวอย่า
เอออยู่ ยังพยายามอยู่นั่นแหละ
ผลงานนะพี่น้องอันนี้ผ่านภูมิบอกผมเอาเด้อถ้าผมมาผู้เดียวผมบ่เอาหรอกนะครับ โอ้ยสัมบูมีไหมนั่นน่ะนี่ได้ขอบหน่อยดูหางแรกกับประเดิมเกะบทสวยงามบันไดพี่น้อง เหมือนมันจะหางแล้วแบบบ่หางหรอกครับมันกำลัง ถอดแล้วก็ใส่รอบใหม่เนาะเนี่ย โอเคอยู่นี่ก็บ่ได้นะครับ พอได้กินอยู่ จัดไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปก่อนสั้นๆ สวัสดีครับ